คำแปลกๆว่าอิทัปปัจจตานะขอช่วยสนใจกันหน่อย เพราะไม่เคยเอามาพูดกัน เป็นกฎของธรรมชาติว่า มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพราะเหตุปัจจัยอย่างนี้อย่างนี้สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น สิ่งนี้มีเพราะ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 เหตุปัจจัยนี้มีสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้มี นี่มันเป็นกฎ ตลอด ตลอดจักรวาลตลอดอนันตกาลนะ เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตา ดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงจันทร์อะไรทั้งหลายทั้งสากลจักรวาลมันเกิดขึ้นมาตามกฎของอิทัปปัจจยตา เมื่อทำอย่างนี้อย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นทำอย่างนี้อย่างนี้จะเกิดขึ้นทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นความทุกข์เกิดขึ้นทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นความดับทุกข์เกิดขึ้น นี่เป็นปรมัตถ์สูงสุดไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีพระเจ้าที่เป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล มีแต่พระเจ้าที่เป็นกฎอันเฉียบขาดของธรรมชาติ เข้าถึงกฎอิทัปปัจจยตาและก็เข้าถึงปรมัตถธรรมอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือตรัสรู้เรื่องนี้ท่านตรัสรู้เรื่องอิทัปปัจจยตา แต่เรามักจะเรียกกันใช่ว่าปฏิจจสมุปบาท เป็นความหมายแคบ เฉพาะเรื่องความทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิต แต่ถ้าเราพูดว่าอิทัปปัจจยตาความหมายมันกว้างหมดเลยจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอะไรก็ตาม มันตกอยู่ใต้อำนาจของกฎที่ว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ปรมัตถธรรมจะนำไปที่นั่น ไม่ ไม่มีทางที่จะผิด คือว่ามันจะไม่เป็น เป็นในฝ่ายบวกหรือฝ่ายลบ ไม่เป็น positive ไม่เป็น negative มันเป็นสายกลางของมันไปอย่างนั้น นี่เรียกว่ากฎของธรรมชาติแท้ๆถ้า บวก มันก็มีคน หรือตายแล้วเกิดเป็นต้น ถ้าลบมันก็ไม่มีคนตายแล้วไม่เกิดเป็นต้น แต่ว่ากฎอิทัปปัจจตามันมีแต่สิ่งนี้ซึ่งเป็นไปอย่างนี้เป็นไปอย่างนี้เป็นไปอย่างนี้ แล้วคนเขาก็ไปบัญญัติเอาเองว่านี่เป็นสุขนี่เป็นทุกข์นี่เป็นได้นี่เป็นเสียนี่เป็นแพ้นี่เป็นชนะนี่เป็นกำไรนี่เป็นขาดทุนนั่นมันความโง่ของคนต่างหาก กฎของอิทัปปัจจตาเขามี ตายตัวเฉียบขาด ตามธรรมชาตินี่ ความรู้ ปรมัตถ์ ต้องไปถึงนั่น รู้จนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่ใช่สัตว์บุคคลแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล คือไม่ได้ปฏิเสธจนไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ยืนยันว่ามีอะไรอยู่อย่างตายตัวมีแต่กระแสความเปลี่ยนแปลงปรุงแต่ง ถ้าถ้ามาถึงนี่แล้วก็เรียกว่ารู้ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านรู้นะ แล้วก็ดับทุกข์ได้ เป็นสิ่งสูงสุดที่ต้องเคารพ คือกฎของอิทัปปัจจตา เมื่อปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ควรจะพอใจมีความสุข ชอบใจตัวเอง คนรู้ คนรู้เรื่องนี้ก็พูดอย่างคนไม่รู้ก็พูดอย่าง นั่นแหละวิธีพูดหรือโวหารพูดที่ใช้กันอยู่ในโลกมันเกิดเป็นสองอย่าง คำพูดโวหารพูดของคนโง่มันก็พูดว่ามีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลมีเรามีเขามีสุขมีทุกข์มีแพ้ชนะมีได้มีเสียมีกำไรมีขาดทุน มันก็พูดไปอย่างนั้น คนที่มันไม่รู้ ถึงปรมัตถ์ ถ้าคนที่มันรู้ถึงปรมัตถ์มันไม่มี ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีแพ้ไม่มีชนะไม่มีได้ไม่มีเสียไม่มีกำไรไม่มีขาดทุน มีแต่กระแสการปรุงแต่งตามกฎของอิทัปปัจจตา หรือมีแต่อิทัปปัจจตา มันก็เลยไม่รักอะไรไม่เกลียดอะไรไม่โกรธอะไรไม่กลัวอะไรไม่อิจฉาริษยาใครไม่อะไรหมดเลย ดูปัญหาสี่อย่างนี้ที่รบกวนเราอยู่ไปสังเกตดู อะไรน่ารักมาก็รักอ้าวมันก็บ้าไปพักหนึ่งตามแบบน่ารักอะไรเงี้ยน่าโกรธมามันก็โกรธมันก็บ้าไปพักหนึ่ง อะไรน่าเกลียดมามันก็เกลียดอะไรน่ากลัวมามันก็กลัว กระทั่งอย่างไม่มีเหตุผล มันก็ออกมาเป็นความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหึงหวงอะไรกันไปตามเรื่อง